สวัสดีครับท่านผู้ชมนะครับอันนี้พาพบกับบรรยากาศนะครับ ช่วงที่น้องอิงแสดงโชว์จบนะฮะเพลง Music Love จบเพื่อก็ มา รับรางวัลแล้วก็มาถ่ายรูปกับ FC นะครับ คนลุมเต็มเลยครับ นะครับ ก็ช่วงนี้ FC ก็มาถ่ายรูปนะครับ เพียบเลยมาแน่นหน้าเวทีมากเลยนะครับ เนี่ย เก็บบรรยากาศให้ชมยาวๆเลยนะครับท่านผู้ชมนะฮะ วันนี้น้องอิงใส่ชุดสีชมพู บานเย็นนะโอ้โห สวยน่ารักมากเลยนะชุด สวยอลังการมากเดินเด่นมากวันนี้ อันนี้นะครับน้องหญิงกับครูหมอนอิงก็ ลงจากเวทีไปแล้วนะครับนี่นะก็ FC มุมนั้นโบกไม้โบกมือกันแล้วครับ นี่ผมตั้งกล้องไว้นะครับ ก็เก็บบรรยากาศภาพนะ ควันสโมกเพียบเลยนะ แล้วก็เดี๋ยว มาดู คอนเสิร์ตต่อนะฮะนี่นะ ช่วงนี้ก็เป็นการโชว์ของไดมอนด์นะครับ ดูดิคนดีครับโอ้โหแน่นไปหมดเลยเต็มหน้าเวทีครับ แน่นจริงๆวันนี้บางบ่อนะครับ